สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในชั่วโมงวิชาสังคมศึกษาก็มาพบกับครูอังนะคะ เราจะมาเรียนสาระภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันได้เลยค่ะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ การดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะเด็กๆจำเป็นจะต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติดังนี้ค่ะ 1.1 เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งเราจะเรียกว่าปัจจัย 4 ค่ะ ปัจจัย 4 ก็จะประกอบไปด้วย 1. อาหาร 2. เครื่องนุ่งห่ม 3. ยารักษาโรค และ 4. ที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งมนุษย์ได้ปัจจัย 4 จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติดังนี้ค่ะ ด้านอาหาร มนุษย์ได้อาหารจากธรรมชาตินะคะ ทั้งพืชและสัตว์ และน้ำนะคะ มาใช้เพื่ออุปโภคบริโภค เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอค่ะ 2. เครื่องนุ่งห่ม มนุษย์ใช้เส้นด้ายจากฝ้าย นุ่น และไหมมาทอเป็นเสื้อผ้า เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นและช่วยปกปิดร่างกายค่ะ 3. ยารักษาโรค มนุษย์ใช้สมุนไพรจากธรรมชาติ มาทำยาเพื่อบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ และ 4. ที่อยู่อาศัย มนุษย์นำไม้ อิฐ ดิน หรือวัสดุอื่นๆจากธรรมชาติ มาใช้ในการสร้างบ้าน เพื่อป้องกันภัยจากแสงแดด ลมพายุ ฝน โจรผู้ร้าย และความต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีของใช้ต่างๆนะคะ ที่ทำจากไม้จากอิฐอีกด้วยนะคะเด็กๆ 1.2 เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต เช่น มนุษย์ใช้แม่น้ำนะคะ เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งทางเรือ ใช้ถนนเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งทางรถยนต์นะคะ ซึ่งก็จะทำให้มนุษย์นะคะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีการคมนาคมขนส่งสะดวกนะคะ ก็จะมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ 1.3 เพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งศึกษาเรียนรู้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ จะมีน้ำตก ภูเขา ทะเลนะคะ หรือสวนป่าชายเลนต่างๆนะคะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและก็สามารถเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ได้อีกด้วยค่ะเด็กๆ 2. สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับการประกอบอาชีพ มนุษย์นะคะ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ มีความสัมพันธ์กับการประกอบอาชีพของมนุษย์นะคะ ทั้งทางอาชีพเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การค้า การบริการ และก็การท่องเที่ยว และรวมไปถึงอาชีพอื่นๆอีกด้วยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพเกษตรกรรมกันนะคะ ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ที่มีดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็มักจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ อย่างเช่น การทำนา การทำประมงนะคะ อาชีพทำนาส่วนใหญ่ก็จะทำนาในเขตที่ลุ่มนะคะ อาชีพประมงก็จะจับสัตว์น้ำนะคะ ก็จะประกอบอาชีพผู้คนในบริเวณที่เขาอาศัยอยู่ใกล้กับทะเลนะคะ หรือว่าใกล้กับแม่น้ำนะคะ ก็จะประกอบอาชีพประมงนะคะ จับสัตว์น้ำ 2.2 อาชีพอุตสาหกรรมค่ะ อาชีพอุตสาหกรรมก็เป็นอาชีพที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ หรือวัตถุดิบในการผลิต ยกตัวอย่างอย่างเช่น ชุมชนที่มีป่าไม้มากนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กับอาชีพแปรรูปไม้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นนำไม้มาแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ของใช้ต่างๆภายในบ้านนะคะ ที่เราพบเห็นนะคะ ทำโต๊ะ ทำเก้าอี้นะคะ หรือว่าทำเป็นของตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ ต่อมา 2.3 อาชีพบริการค่ะ อาชีพบริการนะคะ ก็ได้แก่อย่างเช่น อาชีพค้าขายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการค้าขายเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ หลักๆก็จะเป็นค้าขายอาหารนะคะ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคนะคะ ซึ่งผู้ให้บริการก็มีทั้งร้านค้าขนาดเล็กนะคะ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ต่อมาอาชีพรับจ้างนะคะ อาชีพรับจ้างเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงงานนะคะ อย่างเช่น อาชีพกรรมกรนะคะ ก่อสร้าง อาชีพแม่บ้านนะคะ ต่อมาอาชีพบริการการท่องเที่ยวนะคะ เป็นอาชีพเกี่ยวกับการบริการหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่น บริการที่พักนะคะ จะเป็นโรงแรม เป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ บริการร้านอาหารนะคะ บริการขนส่งนะคะ ขนส่งไปรษณีย์ เคอรี่ แฟลชต่างๆนะคะ ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ ต่อมาให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 271 นะคะ กิจกรรมที่ 1 มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม 1.1 มนุษย์ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในภาพเพื่ออะไร จากในภาพนะคะที่เราเห็นทรัพยากรธรรมชาติในภาพก็คือดินนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งมนุษย์ก็จะใช้ประโยชน์จากดินนะคะในการประกอบอาชีพเพาะปลูกค่ะ 1.2 มนุษย์ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในภาพเพื่ออะไรนะคะ จากในภาพนะคะนักเรียนก็จะเห็นเป็นแม่น้ำแล้วก็จะมีเรือนะคะ เป็นเรือโดยสารนะคะ ซึ่งมนุษย์ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรแม่น้ำนะคะ ในการเป็นเส้นทางคมนาคมนะคะ เป็นการเดินทางนะคะ ทางน้ำ ภาพที่ 1.3 ค่ะ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในภาพเพื่ออะไร จากในภาพที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นภาพน้ำตกใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้า 272 ค่ะ ในหน้า 272 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพลักษณะภูมิประเทศที่กำหนดนะคะ แล้วตอบคำถามเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของคนในชุมชนนะคะ 2.1 นะคะ จะเป็นพื้นที่ราบนะคะ พื้นที่ราบนะคะ เหมาะต่อการประกอบอาชีพอะไรคะ เพราะอะไร ก็จะเหมาะต่อการประกอบอาชีพทำนานะคะ เพราะเป็นพื้นที่ราบที่มีดินและก็น้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ 2.2 ภูเขาสูงนะคะ ภูเขาสูงจากภาพนะคะ เหมาะต่อการประกอบอาชีพเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะนักเรียน เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีความสูงและมีความชันมาก ประชาชนจึงนิยมปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ เพื่อป้องกันการชะล้างนะคะ การพังทลายของดินค่ะ 2.3 บริเวณชายหาดนะคะ จากภาพเหมาะต่อการประกอบอาชีพ บริการการท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ทะเลนะคะที่มีความสวยงามค่ะ ก็เป็นแหล่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้มีเศรษฐกิจดีขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากการบ้านนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำในหน้า 273 นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่นักเรียนสนใจมา1ภาพนะคะ 1 ตัวอย่างนะคะ แล้วก็ตอบคำถามที่กำหนดให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ